สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 นะคะ 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ วันนี้นะคะ ทางช่องพระบ้านมาบายหนูสุนะคะ มาใน EP ที่ 385 ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ เพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จะส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกนะคะ รายการที่ 1 กันเลยเนาะ พี่ๆจะได้ไม่มีเสียเวลากันเนาะอ่ะ รายการที่1นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับแสงนะคะอ่ะ รายการที่1นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อผงแห้งๆค่ะ คราบลักคราบทองนะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการนี้ รายการที่1นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่2รายการที่2นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปี 2469 นะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นสีผิวแบบนี้เลยค่ะ เขาเรียกผิวอะไรก็ไม่รู้นะ ได้มาแบบเดิมๆเลยค่ะเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันปี 2469 นะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเหรียญยันสวยนะคะ มียันสวย เส้นเหรียญเห็นชัดเจนดูดีทั่วทั้งองค์เหรียญเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะ ขอบข้าง สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่2 300 บาทจ้ะ300 บาทนะคะพี่ขา รายการต่อไปนะคะ รายการที่3รายการที่3นี้นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นพระเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆ คราบลาดำนะคะ ตามซอกเห็นชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สภาพใช้ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่3 300 บาทค่ะ รายการที่3รายการต่อไปนะคะ รายการที่4ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2466 เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันสวยๆแบบนี้เลย ขอบข้างดูดีนะคะ เนี่ยนะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2466 เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญสภาพดี สภาพสวย สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเก่าเก็บเลยนะองค์นี้ สวยเดิมเลยค่ะ สวยเดิม รายการที่4นี้นะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่5เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆสวยๆ มีเม็ดแร่มาแบบนี้เลย เม็ดแร่ผุดแบบนี้เลยค่ะ เดิมๆนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้300 บาทนะคะ รายการที่5 300 บาทค่ะ รายการที่5รายการต่อไปนะคะ รายการที่6ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆสวยๆเนื้อดำแบบนี้ เนี่ยนะคะ สภาพเก่าเลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ สวยเดิมเก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมา เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อดำ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะ แต่ส่วนตัวน้องก็ดูไม่เป็นนะคะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ คราบกุคราบเก่าค่ะ ตามซอกเห็นชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่6 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่7เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อ สีเงินนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ตัวเหรียญเป็นปี ไม่เห็นปีนะคะ พี่ไม่เห็นปี เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินแบบนี้เลยเหรียญหลวงปู่เอี่ยม ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ปีรู้สึกว่าจะเป็นปี 2467 นะคะ ด้านหลังเนี่ยนะ ตัวเหรียญเป็นปี 2467 เนื้อสีเงินสวย สภาพเคยผ่านการใช้ค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่ 7 เป็นเหรียญเนื้อสีเงินสวย สภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมา 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ เนี่ยนะ รายการที่ 7 นะคะ 300 บาท เส้นเหรียญนะคะ เส้นเหรียญเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ เนี่ยนะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 7 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 8 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ขึ้นกุไหนก็ไม่ทราบนะ รู้แต่ว่าเป็นวัดพะเนียงแตกนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทา ไม่ทราบรุ่นเลยค่ะ ไม่ทราบรุ่น สวยเก่าสภาพเคยผ่านการใช้นะคะ สภาพเก็บแบบนี้เลย เดิมๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 8 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 8 นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 083 437 นะคะ 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 8 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักสภาพเก่าแบบนี้ค่ะ สภาพเก่าสภาพเคยผ่านการใช้ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเนื้อผงคุกลักเก่าๆสภาพใช้นะคะ เนี่ยนะ เดิมๆเลยค่ะ เดิมๆคราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลยเนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ สภาพเคยผ่านการใช้นะคะ เป็นเนื้อผงคุกรักรายการที่ 9 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 9 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญปี 82 เนื้อทองแดงเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้นะคะ สวยค่ะ สวยเก่า สภาพเก่าเก็บเลยเนี่ยนะคะ คราบนะคะ คราบจะเห็นคราบชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 10 300 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆ สภาพใช้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 10 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ รายการ 11 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยๆ เนื้อผงหนึบๆ เก่าๆ แบบนี้เลย เป็นเนื้อผงแห้งๆ นะคะ เก่าๆ เนี่ยค่ะ สวยเดิมแห้งๆ เก่าๆ แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุ คราบกุคราบเก่าเห็นชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆเนื้อผงแห้งๆรายการนี้นะคะรายการที่11ค่ะ300บาท รายการที่11นะคะ300บาทค่ะ เนี่ยนะคะ300บาทรายการที่11รายการต่อไปนะคะรายการที่12เป็นพระปิดตาหูกระต่ายนะคะเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะเก่าๆดำๆเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยเนี่ยนะคะสีสวยเดิมๆเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะคราบกุคราบเก่าชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะรอยจานยันสีสวยนะคะเก่าๆนี่เลยนี่นะคะ พระปิดตาหูกระต่ายนะคะไม่ทราบกุเนาะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะมีรอยจานยันด้วยนะคะองค์นี้ สวยนะคะ สวยรายการนี้นะคะรายการที่12 300บาทค่ะรายการที่12รายการต่อไปนะคะรายการที่13เป็นเหรียญนะคะเหรียญไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเนื้อสีแบบนี้เลยน้องก็ดูไม่เป็นนะมันเป็นเนื้อสีแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยหน้าตาท่านยังเห็นอยู่นะคะยังเห็นชัดเจนอยู่ เนี่ยนะคะด้านหลังจะเป็นยันค่ะสวยเดิมนะคะสวยเดิม มาสภาพเดิมขอบข้างเป็นแบบนี้เนาะ สภาพเก่าเก็บนะคะสภาพเก่าเก็บองค์นี้นะคะหน้าตาท่านยังเห็นชัดเจนอยู่เลยเนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะสีผิวแบบนี้เลยค่ะสีผิวแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะรายการที่13 300บาทค่ะรายการที่13เนี่ยนะ300บาทนะคะรายการที่13ค่ะ สวยนะคะสภาพดีหน้าตาท่านชัดเจน300บาทนะคะรายการที่13รายการต่อไปค่ะรายการที่14เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อสีผิวแบบนี้นะคะรู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก องค์นี้นะคะเหรียญหลวงปู่ทิมมีโค้ดนะคะมีตัวเลข สวยเดิมสภาพดีเลยค่ะด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะเหรียญหลวงปู่ทิม ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเนาะ สวยๆเลยค่ะ ได้พระตรงตามรูปนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่14เหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อสีผิวแบบนี้300บาทนะคะเก่าๆเลย300บาทค่ะรายการที่14 รายการต่อไปนะคะ รายการที่15รายการที่15นี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันสวยๆนะคะ สภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ สภาพเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมารายการนี้เป็นรายการที่15ค่ะ300บาท300บาทนะคะ รายการที่15พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ300บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จะส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่15 300บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่16รายการที่16นี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกา องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกาค่ะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆมวลสารชัดเจนเลย ผงจุกเก่าๆนะคะ สภาพดี สภาพสวยดูนะ เม็ดแร่มวลสารชัดเจนเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่16 300บาท300บาทนะคะ รายการที่16ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่17เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสวยๆเคยผ่านการใช้นะคะ องค์นี้ สภาพเคยผ่านการใช้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้เคยผ่านการใช้นะคะ รายการที่17นะคะ300บาท รูปหล่อหลวงพ่อเงิน300บาทนะคะ รายการที่17ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะคาบกุคาบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลยนะคะ300บาทรายการที่17รายการต่อไปค่ะ รายการที่18เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะคะ เป็นพระเนื้อผงลงรักเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบค่ะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆลงรักเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้มา เป็นพระเนื้อผงนะคะ รายการที่18นี้300บาทค่ะ300บาทนะคะ รายการนี้รายการที่19 18ค่ะขอโทษที เป็นรายการที่18นะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่19 รายการที่19นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เหรียญหลวงปู่ทิมองค์นี้นะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนดูดีแบบนี้เลย เม็ดตาเห็นชัดเจนนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลัง ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิม ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆเลยนะคะ กันน้ำได้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่19ค่ะ300บาท รายการที่19นะคะ300บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่20เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินลงรักน้ำเกลี้ยงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินลงรักน้ำเกลี้ยงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่20ค่ะ300บาท สวยเก่านะคะ แห้งๆเลย ลงรักน้ำเกลี้ยงนะคะพี่ค่ะ สวยๆรายการที่20นี้นะคะ300บาท300บาทค่ะ รายการที่20พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ300บาท รายการที่20ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่21รายการที่21นี้นะคะ เป็นพระพิฆเนศเป็นพระพิฆเนศเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะเนี่ยนะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ พระพิฆเนศนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ เนื้อแห้งๆ รายการนี้รายการที่21ค่ะ300บาท300บาทนะคะ รายการที่21รายการต่อไปนะคะ รายการที่22เป็นพระสมเด็จนะคะเขาเรียกอะไรนะ พระสมเด็จวัดเกตนะคะ ลงรักน้ำเกี้ยงปิดทองเก่าๆค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะ พระสมเด็จวัดเกตนะคะ ลงรักน้ำเกี้ยงปิดทองเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนื้อผงแห้งๆค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อผงแห้งๆ เคยผ่านการใช้งานมาองค์นี้นะคะ เคยผ่านการใช้งานมาสวยๆเลย สภาพเดิมสภาพดีแบบนี้ รายการที่22นะคะ300บาท300บาทนะคะ รายการที่22พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ300บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จะส่งฟรีทุกรายการเลยไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะ ที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย ได้พระตรงตามรูปทุกรายการค่ะ จัดส่งฟรีก็ทุกรายการเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 23 รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เป็นเหรียญเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญเจ้าสัวไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เป็นเหรียญเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆสวยๆเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนี่นะคะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 23 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ พระปิดตาเนื้อผงลงรักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รักแห้งๆรักล่อนๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆเป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 24 300 บาทค่ะ ลงรักแห้งๆนะคะล่อนๆแบบนี้เลย เนื้อผงแห้งๆ รายการนี้นะคะ รายการที่ 24 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีเงินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีเงินปี 2466 ค่ะ สวยๆเดิมๆเส้นเหรียญเห็นชัดเจนเลยนะคะนี่นะ เส้นเหรียญเห็นชัดเจนแบบนี้เลยใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้า ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินนะคะ เก่าๆสวยๆสภาพเคยใช้มา เหรียญนี้นะคะ สภาพเคยใช้มารายการนี้เป็นรายการที่ 25 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 ค่ะ300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 26 ค่ะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ กลีบดอกบัวด้านล่างสวยๆแบบนี้เลย พระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สีดำๆเป็นคราบลาลักดำนะคะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลย ซุ้มกอสวยๆนะคะ สภาพดี เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 26 ค่ะ 300 บาท พระซุ้มกอนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ 300 บาทค่ะ รายการที่ 26 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 27 เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบนะคะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยค่ะ องค์นี้ สวยเดิมสภาพดีนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 27 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 28 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบกุนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆเนื้อว่านแห้งๆนะคะ เดิมๆเลยค่ะ สภาพเก่าเก็บ เนี่ยนะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ สภาพเก่าสภาพเดิมๆเลย รายการที่ 28 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 28 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ รายการเซตนะคะ วันนี้มีมาแค่เซตเดียวนะคะ เซตนี้องค์ละ 500 บาทนะคะ เซตนี้องค์ละ 500 บาทนะคะ เริ่มจากหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดมีขี้เบ้านะคะ หลวงปู่ทวดมีขี้เบ้า หล่อติดขี้เบ้ามาแบบนี้เลย สภาพสวยสภาพเดิม ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆ สภาพดี มีขี้เบ้านะคะ ใต้ฐานนะคะจะเป็นแบบนี้ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ ขอบข้างหัวเรือสวยแบบนี้เลยนะคะ 500 บาทนะคะ รายการนี้ 500 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นพระนางพญานะคะ พิมพ์อกนูนเล็ก องค์นี้นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินพิมพ์อกนูนเล็กเก่าๆแห้งๆ สภาพใช้ เม็ดแร่สวยๆนะคะ ผุดเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมสภาพดี รายการนี้ 500 บาทค่ะ รายการเซตนะคะ 500 บาทนะคะ พระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็ก รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นพระพิฆเนศนะคะ เนื้อสีทองสวย ทองสุกสว่างแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระพิฆเนศนะคะ เนื้อสีทองสวยเก่าสภาพดีค่ะ ทองสุกสว่างแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ องค์นี้500 บาทค่ะ500 บาท เนี่ยนะ500 บาทนะคะพระพิฆเนศรายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาเก่าๆแห้งๆนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดี พระปิดตานะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ500 บาทนะคะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นตะกรุดค่ะ ตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆคราบลาลักดำสวยเห็นชัดเจนแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ ดอกยาวนะ ดอกยาว ตะกรุดนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆสวยๆเนื้อแห้งๆนะคะ เนื้อแห้งๆเนี่ยนะ เนื้อแบบว่าแห้งๆเลยอะนะคะ สวยๆเดิมๆหัวท้ายค่ะหัวท้ายเป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะ หัวท้าย เนี่ยนะ ดอกยาวนะคะ ดอกยาว สวยเดิมสภาพดีนะคะ คราบลาลักดำสวยค่ะ เห็นชัดเจนเลย500 บาทค่ะพี่ขา500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว เป็นเขี้ยวหมูตันนะคะ เขี้ยวหมูตันแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะเขี้ยวหมูตันนะคะ มีรอยจานยันชัดเจนนะคะ มีห่วงเลี่ยมรัดห่วงมาแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูรอยจานยันนะ คือแบบว่าสวยอะเนี่ยนะคะ รอยจานยันยาวแบบนี้เลยนะคะ สีสวยเลยนะคะ สีสวย500 บาทนะคะ อันใหญ่นะ500 บาทค่ะ เนี่ยนะคะ500 บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนกันได้ค่ะ 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ